พี่น้องที่ ได้ยินเสียงนี้อยู่ในบ้านราชนะคะ ตอนนี้โต๊ะแบ่งปันก็ตั้งขึ้นแล้ว เป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเลยนะคะ ตอนนี้เต็มโต๊ะเลยนะคะ ท่านใดที่ขาดแคลนอะไร ขาดแคลนที่จะไปซื้อ ที่จะต้องไปหาของก็ลองมามองที่โต๊ะแบ่งปันนะคะ อยู่ใต้เรือน00ชั้นล่างค่ะ นะคะ เผื่อมีของที่เราจำเป็นต้องใช้ ก็ไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ เรามาดูที่โต๊ะแบ่งปัน ส่วนของไหนที่เรามีเกิน มีสะสมไว้ คิดว่าโอ้ยากนักที่จะได้ใช้ ก็เอามาเติมเต็มที่โต๊ะแบ่งปันนะคะ โต๊ะแบ่งปันจะอยู่ใต้เรือน00ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ของโต๊ะแบ่งปันนี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อ๋อ ก็เป็นดำริของท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝันค่ะ ท่านก็บอกว่าท่านมีของใช้ส่วนตัวที่ท่านฟังธรรมะจากท่านสมณถักบุญแล้ว ท่านก็เกิด ข้อคิดสะกิดใจของท่านว่าท่านก็มีของที่เป็นส่วนเกิน ท่านก็อยากจะ ก็เลยเป็นที่มาของน่าจะมีโต๊ะแบ่งปันเกิดขึ้นพี่ฟ้าฟังแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดี แล้วก็โดนใจเราเลย เราในฐานะที่อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์อยู่ในพื้นที่ที่ดูแลก็เตรียมการเลยนะคะ
นี่คือทฤษฎีของพระพุทธเจ้า การให้การเสียสละ การแบ่งปันเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ในโลกนี้
วันนี้ได้ค่ะได้ถังแล้วก็กระปุกแก้วสำหรับใส่อาหารกำลังอยากได้อยู่พอดีเพราะว่าเวลาหิ้วปิ่นโตนะคะ
อืม
มันไม่มีถังใส่ทีกลัวไอ้หูปิ่นโต มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลัวมันจะ
อา
หล่นลงมานะคะ <laughs> ดีมากเลยค่ะท่านสิกขามาศเพิ่งประกาศแค่เช้านี้เมื่อคืนนี้เช้านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าแป๊บเดียวของนี่มาเต็มโต๊ะเลย
เรากำลังเรียนเรื่อง วรรณะเก้าไงข้อสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
ไม่สะสมอ่ะ
อืม
แต่นี้พอไม่สะสมนะพอจะเอาออกนะ สมมติเราให้เอาออกไปลงขยะแล้วก็เสียดายเนาะ จะแจกใครไปเป็นส่วนตัวก็เขาอาจจะพอแล้วก็ได้แต่คนที่ขาดเราอาจจะไม่รู้
ค่ะ อืม
ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าใครขาดใครไม่ขาดเราก็จะได้ให้ถูกตัวถูกที่ถูกทางเนาะ
ค่ะ
แล้วคนที่ขาดจริงๆก็น่าจะมารับนะ น่าจะได้ไปใช้ ถ้าเราคิดถึงคนอื่นน่ะทุกอย่างมันจะพอดีหมดเลย
ค่ะ
ถ้าเราไม่คิดถึงคนอื่นนะ ก็มันก็ไม่ใช่โต๊ะเนี้ย
อืม
โต๊ะเนี้ยแอด
โต๊ะแบ่งปัน
<laughs> โต๊ะแบ่งปันต้องปันกัน <laughs> ปัน
ค่ะ ค่ะ
โต๊ะแบ่งปันเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคม 2563 ค่ะ อยู่ที่ใต้เฮือน00 บวรราชธานีอโศก โดยดำริของสิกขมาศกล้าข้ามฝันอโศกตระกูลค่ะ
เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 ได้มีการจัดโรงบุญมังสวิรัติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ณ อุทยานบุญนิยม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมในครั้งนี้ ชาวบ้านราชได้ร่วมแรงร่วมใจไปทำอาหารและบริการแจกฟรีอาหารมังสวิรัติหลากหลายเมนูค่ะ รวมทั้งบริการน้ำผักปั่นด้วย ส่วนพี่น้องเครือแหกสิกรรมไร้สารพิษที่มาจากกลุ่มสำโรง กลุ่มบ้านหนองเม็ก ก็ได้นำข้าวต้มมัด กล้วยน้ำว้า กล้วย แตงไทย ข้าวโพดต้ม ขนมลอดช่อง ซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรและขนมพื้นบ้านที่ทำกันเอง มาบริการพี่น้องประชาชนด้วยกันค่ะ ในวันนี้ในช่วงเช้าฝนตกหนัก จึงมีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการน้อย แต่พอช่วงสายเมื่อฝนหยุด ก็มีพี่น้องประชาชนทยอยมารับประทานอาหารฟรีในร้านอย่างต่อเนื่องค่ะ ข่าวจากโรงปุ๋ยพลังชีวิต เมื่อวันศุกร์ที่ 24 กรกฎาคม 2563 เวลา 14 นาฬิกา มีการประชุมคณะทำงานโรงปุ๋ยพลังชีวิต โดยมีท่านสมณะเดินดินติควีโรเป็นประธานในที่ประชุม คุณทิวเมฆนาวาบุญนิยม ประธานชุมชนปฐมอโศก มาร่วมประชุมด้วยในฐานะผู้มาช่วยปรับปรุงคุณภาพและฟื้นฟูโรงปุ๋ย หลังจากได้พูดถึงการดำเนินงานที่ผ่านมา ที่ประชุมเห็นชอบให้มีการเตรียมวัตถุดิบที่ใช้ทำปุ๋ย เพื่อให้พอกับการบริการพี่น้องเกษตรกรหลังน้ำท่วม หลังน้ำท่วมปีที่ผ่านมาพบว่าเกษตรกรนิยมใช้ปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้นกว่าทุกปี ท่านสมณะท่านสิกขมาศได้เสนอให้เน้นผลิตปุ๋ยผงเพื่อลดปัจจัยการผลิตและราคาถูกกว่า ศักยภาพโรงปุ๋ยปีนี้ผลิตปุ๋ยได้ 80 ตันต่อวัน หลังประชุมคณะทำงานได้ลงพื้นที่พร้อมได้ปรึกษาหารือกัน ดูการปรับโถมที่เพื่อยกระดับให้สูงสำหรับเก็บวัตถุดิบป้องกันไม่ให้น้ำท่วมถึง เพื่อให้การทำงานราบรื่นและทันเวลาก่อนน้ำจะมาถึงค่ะ
เรื่องที่ว่าเราจะสต็อกวัตถุดิบตรงนี้เนี่ย ที่ประชุมมองว่าไหนๆก็ถมแล้วเนี่ย ก็ให้ถมขึ้นอีกเลยเมตรถึง2 เมตร เพื่อให้ ถือว่าปลอดภัยไปเลย
พ้นน้ำไหม
ให้พ้นปีที่แล้วเนี่ยถ้ามาเท่าปีที่แล้วหรือสูงกว่าปีที่แล้วอีกประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยมันก็พ้น
เราก็คุยกันว่าเราน่าจะทำจานเพิ่มไหม ถ้าทำเพิ่มเนี่ยก็จะได้เหลือสแปร์ไว้ถ้า เวลาเราผลิตในปีหน้าเนี่ย เราจะได้ เวลามันมีปัญหาขึ้นมาเราจะได้แก้ปัญหาได้ทัน แล้วทีนี้ถังที่บำบัดเนี่ย มันเล็ก เราก็เลยคุยกันว่าน่าจะถมให้มันพ้น พ้นสูงกว่าระดับน้ำที่ท่วมเมื่อปี 62 ก็คือปีที่แล้ว นะครับ
ข่าวความเคลื่อนไหวของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชชาราม วันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคม เวลา 16:30 น.คณะกรรมการกำกับการติดตามและแก้ไขปัญหาการเตรียมพร้อมของสถานศึกษาอาชีวศึกษาและการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นำโดย นายพงศักดิ์พล ทาแก้ว ผอ.วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นายลือชัยทองทา และนายอนวัฒน์บุปผาวัน เข้าตรวจเยี่ยมวิทยาลัยศึกษาสัมมาสิกขาวิชชาราม ให้คำแนะนำในการเตรียมสถานที่ในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมและปลอดภัยจากเชื้อโควิด-19 โดยมีผอ.นุชนาถจันทรและคณะครุวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชชารามให้การต้อนรับค่ะ
ข่าวอบรมเชิงปฏิบัติยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ตโรงเรียนเอกชน วันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.คณะครุโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก จำนวน 5 คน ได้ไปร่วมอบรมเชิงปฏิบัติยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ตโรงเรียนเอกชน ที่วิทยาลัยอัสสัมชัญอุบลราชธานี เพื่อนำมาพัฒนาการการเรียนการสอนเพื่อยกผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนให้ได้มาตรฐาน ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ โดยการอบรมนี้จะมีการลงรายละเอียดในแต่ละวิชา ตั้งแต่วันพุธที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2563 โดยแต่ละวิชาจะแยกไปอบรมตามที่ศึกษานิเทศก์กำหนดค่ะ การได้อบรมครั้งนี้ ศึกษานิเทศก์จังหวัดได้เสนอให้แต่ละโรงเรียนทำป้ายประกาศพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ให้เห็นชัดเจนไว้ประจำทุกโรงเรียน เพื่อจะได้ย้ำยืนยันถึงแนวทางการศึกษาของประเทศที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ พระบรมราโชบายทางด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มีรายละเอียดดังนี้ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้านเป็นหลัก 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานวิชาที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี เป็นหัวข้อหลัก และมีรายละเอียดของแต่ละข้อที่ควรน้อมนำมาใช้ในโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งค่ะ